สีฟ้าก็สวยนะคะเนี่ย ฟ้าอกขาว
เม็ดกันเยอะมาก เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีคนส่งนกเขียวอกขาว
ค่ะ
ซึ่งเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเขียวอกขาวเนี่ยจะน้อยมาก แต่ปีนี้
ค่ะ เยอะ
ค่อนข้างจะแบบว่าการแข่งขันสูงมาก กรรมการตาลายค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วเหลืองปีนี้สู้กันเยอะมาก สู้กันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วทำโครงสร้างขึ้นมาได้ดี ซึ่งใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโครงสร้างของนกเหลืองเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ในรุ่นก่อนๆนกเหลืองจะส่งน้อยมาก
ค่ะ
แต่ปีนี้นี่แบบว่าบอกเลยว่า ขอจกกลับบ้านได้ไหม
<laughs>
ทำยากแล้วก็ค่อนข้างจะหลายปีที่ผ่านมา แทบจะไม่มีคนส่งประกวด มีปีนี้เริ่มมีให้เห็นแบบชื่นใจ
ค่ะ Star Finch นะคะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย
ดูเขาขนที่ตัวครับ
ค่ะ
ขนที่ตัวเขาจะมีเหมือนดาวอยู่อะครับ
ค่ะ
ดูเลยครับขนที่ตัว
สวยมากเลยค่ะ
หัวหมอก cinnamon อันนั้นก็ใช่เคสเหมือนกัน
อ๋อ ที่คู่กันนั่นเหรอคะ
ใช่จ้ะใช่
ตาอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนคะลูก <laughs>
สายพันธุ์ลังแชร์จ้ะ
ค่ะ สายพันธุ์ลังแชร์
เป็นนกที่เหมือนกับว่านกนายแบบอะจ้ะที่แสดงหนังด้วยเล่นโมซาอิจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ราคา ถ้าซื้อเดี่ยวก็อยู่ 3,000 ถ้าซื้อคู่ก็จะอยู่ที่ราคา
ค่ะ
5,000 บาท
อันนี้ก็จะได้รางวัลที่1แล้วนะคะ
ใช่ในแต่ละประเภทของคีรีบูน
ค่ะ ค่ะ อันนู้นก็ที่1เหมือนกันนะคะเนี่ย ค่ะ
สีสวยมากเลยครับ
ค่ะ ของแต่ละประเภทใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันในงาน Best Finch Thailand Show 2023 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการประกวดนกฟินกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราพามาชมรางวัลกันก่อนนะคะเนี่ย ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย รางวัลเยอะมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของที่1ไหมคะเนี่ย แล้วก็รางวัลเล็กๆก็มีนะคะเยอะเลยค่ะ
ครับ
ถ้วยรางวัลเยอะมากเลยนะคะเนี่ย นี่โซนนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็นรางวัลของผู้ชนะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนกกันเลยค่ะ ว่ามีนกอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูนะคะ เป็นรุ่นเขียวอกม่วงนะคะ รวมหน้าเพศผู้นะคะ อันนี้ก็คือที่เข้าประกวดกันทั้งหมดนะคะเนี่ย มีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเพศผู้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
มีนกฟินมาประกวดกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นฟินเกือบทั้งหมดแล้วก็จะเยอะจะเป็นฟิน7สี
ค่ะ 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 แล้วก็ในงานก็จะมีการจำหน่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ไอทีสแควร์
ห้าง IT Square หลักสี่นะคะ
หลักสี่
นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆนะคะสำหรับรุ่นเขียวอกม่วงรวมหน้านะคะ เพศผู้ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูรุ่นเขียวอกขาวรวมหน้าเพศผู้นะคะ
เยอะมากเลย
สวยนะคะ เขาเริ่มเอานกมาประกวดอายุประมาณเท่าไหร่พอทราบไหมคะนี้
ส่วนใหญ่จะดูที่ลักษณะก่อน
ค่ะ อ๋อดูที่ลักษณะไม่จำกัดอายุใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ถ้าลักษณะมันได้
ค่ะ
มันก็นี่ส่วนมันต้องเต็มวัยอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยประกวดกัน มีเยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้บางตัวก็ตื่นนิดๆนะคะเนี่ย อ๋อต่อไปเรามาดูนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นเหลืองอกม่วงรวมหน้าเพศผู้ โซนนี้จะเป็นเพศผู้หมดเลยไหมคะเนี่ย
ใช่
ค่ะ อันนี้เป็นเหลืองอกม่วง
เขาจะตัดสินเพศผู้ก่อนข้างหน้าข้างหลังจะเป็นเพศเมีย
อ๋อตัดสินเพศผู้ก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ เหลืองอกม่วงนะคะรวมหน้าเพศผู้นะคะสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เห็นรางวัลกันแล้วนะคะเมื่อกี้รางวัลเยอะมากเลยนะคะเนี่ย รุ่นฟ้าอกขาวรวมหน้าเพศผู้นะคะ สีฟ้าก็สวยนะคะเนี่ยฟ้าอกขาวนะคะ มีเยอะเลยนะคะเนี่ยสวยๆนะคะเนี่ยแต่ละสีเขาก็สวยไปคนละแบบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และนี้เราเหมือนพามาชมนะคะว่านกที่เขาประกวดกันจะมีลักษณะนี้นะคะสวยนะคะ อันนี้เรามาดูฟ้าอกม่วงนะคะเนี่ยรวมหน้าก็หมายถึงว่าหน้าเขาจะมีหลายสีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่อกก็คือเป็นอกม่วงเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ สวยกันคนละแบบเลยนะคะเนี่ย หลบอยู่เห็นไหมคะ นกฟินเขาจะสีสันสวยนะคะ
ใช่คนจะชอบเลี้ยงเพราะสีสันเขาสวย
ค่ะ ตัวเล็กเสียงไม่ดังนะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยตื่นนิดนึง ค่ะรุ่นต่อไปเป็นรุ่น
อกไรแลกรวมหน้าค่ะรวมเพศ
ค่ะ ค่ะอันนี้รวมเพศ
ซึ่ง ก็คือจะรวมทั้งเพศผู้เพศเมียนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติสีอกของนกฟินช์เจ็ดสีจะเป็นสีม่วงเข้มหรือไม่ก็ขาวเลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าไม่เข้าองค์ประกอบทั้งสองสีเนี้ย
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าองค์ประกอบทั้งสองสีนี้เราก็จะตีให้เป็นรุ่นอกไลแลกซึ่งออกจะเป็นออกสีม่วงอ่อนหรือสีชมพูอ่อน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการรวมเพศไปเลย
ค่ะ นี่มีมาประกวดเยอะเลยนะคะเนี่ย
เยอะค่ะ
ค่ะมีประมาณสักเท่าไหร่คะกี่ตัวคะเนี่ย
โอ้ยถ้ารวมทั้งงานนี่ก็3 บวก
ประมาณ โอ้
300บวก
ค่ะเยอะมากรุ่นต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรุ่นเขียวอกม่วงรวมหน้าเพศเมียบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นรวมหน้าเพศเมียนะคะในรุ่นของเขียวนะคะ
เพศเมีย ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนกเขียวเนี่ยจะมีทั้งหมด3หน้านะก็คือรวมหน้าเลยมีหน้าแดงหน้าส้มแล้วก็หน้าดำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กฎการคัดเลือกนกเข้ารอบก็คือเหมือนกันค่ะก็คือดูโครงสร้าง
ค่ะ
แล้วก็คัดเข้าไปให้คะแนนว่าตัวไหนจะได้ชนะเลิศอันดับ1อันดับ2อันดับ3
ค่ะ เดี๋ยวเราดูรุ่นต่อไปกันเลยนะคะ เนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเขียวอกขาว
เขียวอกขาวรวมหน้าเพศเมียค่ะ
ค่ะ
รุ่นนี้โอ้โหเบส กันเยอะมากเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีคนส่งนกเขียวอกขาวซึ่งเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยเขียวอกขาวเนี่ยจะน้อยมากแต่ปีนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ เยอะ
ค่อนข้างจะแบบว่าการแข่งขันสูงมากกรรมการตาลายค่ะ
ค่ะ
ตาลายและตาเหล่ค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> ตาลายและตาเหล่นะคะ
เพราะว่าเบสกันเยอะมากค่ะเพราะโครงสร้างเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
<chuckles> ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่จะทำอกขาวเนี่ยจะต้องทำให้เป็นอกขาวเคลียร์ อกขาวเคลียร์ด้วยเพราะไม่งั้นเราจะตีเป็นตกไปรุ่นอกไลแลกซึ่งที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือให้คะแนนกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะประกาศรางวัลที่1ที่2ที่3
ค่ะ รุ่นต่อไปเรามาดูเป็นเหลืองอกม่วงนะคะ รวมหน้าเพศเมีย
ค่ะ
ค่ะ
เหลืองอกม่วงรวมหน้าเพศเมียเนี่ยใน นกเหลืองเนี่ยค่ะจะมี
ค่ะ
เหลืองหน้าเทา
ค่ะ
เหลืองหน้าขาวเหลืองหน้าส้มและเหลืองหน้าแดง
ค่ะ
นะคะแต่วันนี้เนี่ยก็คือจะอาจจะมีไม่ครบสีเพราะว่าในหน้า
ค่ะ
ของนกเหลืองเนี่ยบางทีเนี่ยถ้านกหน้าไม่เต็มมากๆเราก็ไม่คัดเข้ามาประกวดนะคะจะต้องหานกหน้าเต็มอย่างตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
หัวสวยค่ะ
อ่า
หัวสวย body สวยคอหนา
ค่ะ
แต่อาจน้ำขนอาจจะยังไม่ smooth มากเท่าไหร่
ค่ะ แล้วอย่างตัวนี้ล่ะคะเนี่ย
ตัวนี้ คอหนาค่ะแต่ปลายหัวบนเนี่ย
ค่ะ
เล็กค่ะ
อ๋อ
ปีกอาจจะยังเก็บไม่เรียบเท่าไหร่
ค่ะ รุ่นต่อไปเรามาดูเหลืองอกขาวรวมหน้าเพศเมียนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในเหลืองอกขาวเนี่ยรอบนี้จะมีแต่คนส่งหน้าขาวมาหมดเลย
ค่ะ
ก็จะไม่เห็นหน้าสีนะคะ
ค่ะ
แต่แค่นี้กรรมการก็ตาเหล่แล้ว
<laughs> เยอะนะคะ
เยอะค่ะแล้วเหลืองปีนี้สู้กันเยอะมากสู้กันเยอะมากแล้วทำโครงสร้างขึ้นมาได้ดีซึ่งใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโครงสร้างของนกเหลืองเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะมากค่ะในรุ่นก่อนๆนกเหลืองจะส่งน้อยมาก
ค่ะ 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 อ่า
แต่ปีนี้นี่แบบว่าบอกเลยว่า ขอจบกลับบ้านได้ไหม
<laughs>
<laughs> ขอจบกลับบ้านได้ไหม
สวยเยอะนะคะนี้ค่ะ
สวยเยอะค่ะโครงสร้างเดี๋ยวนี้เขาจะค่อนข้างคอเขาจะเริ่มหนาขึ้นหัวเริ่มใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีไซส์ที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานโลกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรุ่นต่อไปเรามาดูฟ้าอกม่วงรวมหน้าเพศเมียนะคะ
ค่ะรอบนี้ฟ้าอกม่วงรวมหน้าเพศเมียเนี่ยคนจะส่งประมาณ6รุ่น6 ตัวนะคะก็มีเข้ารอบเนี่ย4หน่วยนี้4 หน่วยนี้เบ็ดกันเรื่องอกเรื่องคอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
ค่อนข้างจะสูสีเลยค่ะจะสังเกตว่า หน้าดำทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะแล้วก็ดูยากมากเพราะว่าหัวเขาจะหนา หัวเขาจะใหญ่แล้วก็คอเขาจะหนาอย่างตัวที่กำลังถ่ายอยู่ก็คือ
ค่ะ
ตรงหัวเขาว่าเล็กไปนิดนึงค่ะแต่คอเขาหนาอาจจะไม่ได้รับกับช่วงตัวนะคะก็จะโดนตัดคะแนนในส่วนของหัวไปนะคะช่วงหัวด้านบน
อ่า ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้อกสวยค่ะ
อ่า
หัวกับคอกับอกรับกันดีค่ะ เพียงแต่หัวเล็กไปหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ด้านหลังคอเขาเนี่ย slope รับกับตรงไหล่กับตรงอก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
Silver อกม่วงรวมหน้าเพศเมียค่ะ รุ่นนี้มีส่งเข้าประกวดกันทั้งหมด
ค่ะ
6 ตัวมีเข้ารอบ 4 หน่วยนี้
อันนี้คือที่เข้ารอบ
ต้องบอกก่อนว่า silver นี่ก็ทำยาก
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างจะหลายปีที่ผ่านมาแทบจะไม่มีคนส่งประกวด มีปีนี้เริ่มมีให้เห็นแบบชื่นใจ
ค่ะ
เพราะว่านก silver เนี่ยค่ะจะมาจากนกเหลือง
ค่ะ
นกเหลืองกับนกเขียวซึ่งเป็น split
ค่ะ
แล้วเราจะหา split ที่แข็งแรงที่จะทำนก silver ขึ้นมาก็ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึง แต่ถามว่าเอานกสีฟ้าเข้าแล้วออกเป็น
ค่ะ
silver ได้ไหมได้เหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าพูดถึงความแข็งแรงถ้าเป็น split ชน split มันจะดีกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอโครงสร้างออกมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตัวที่ถ่ายอยู่เนี่ยนะคะ258เนี่ย ไม่ที่1ก็ที่2ค่ะตัวเนี้ยบอกเลยเขาจะเป็นพี่น้องกับ259 ตัวนี้
อ๋อค่ะ อ๋อเป็นพี่น้องกันค่ะ
น่าจะบ้านเดียวกัน
ค่ะ อ๋ออันนี้
ทำให้กรรมการตบตีกันหลังไมค์อยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ว่าจะขอแบ่งกลับบ้านได้ไหม
<laughs> แล้วส่วนตัวนี้ล่ะคะเขาเด่นไหมคะเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ถือว่าสีอกยัง drop ค่ะ
อ๋อสีอกดรอป
เพราะว่าสีอกเขาเห็นไหมคะว่าเขาไม่ได้ม่วงเข้มถ้าเทียบกับตัว
ไม่ม่วงเหรอคะ เมื่อกี้เนี้ยค่ะอ๋อ
258 กับ 259 ที่เป็นพี่น้องกันเห็นไหมคะสีอกเขาจะเข้มกว่าตัวนี้สีอกจะ
ค่ะค่ะ อ๋อ
drop กว่าก็จะโดนตัดคะแนนสีอกไป
ค่ะ อ๋อต้องเพราะว่าอันนี้เป็นอกม่วง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็จะโดนตัดคะแนนสีอกไป
อ๋อเนี่ยค่ะสีเขาจะอ่อนๆนะคะเนี่ยค่ะ
น้ำขนมีส่วนสำคัญในการให้คะแนนค่ะถ้านกประกวดเนี่ยน้ำขนโครงสร้างจะเป็นอันดับ1น้ำขนจะเป็นอันดับ2ของคะแนนใน 100คะแนน
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูประเภทคู่ผู้เมียนะคะรวมสีรวมหน้า
อันนี้เป็นนก zebra giant
ค่ะเป็น zebra giant นะคะ อันนี้ก็คือที่เข้ารอบมาเนาะ
อันนี้จะเป็นสีนอม ใช่อันนี้เข้ารอบอันนี้จะเป็นสี
ค่ะ
normal ค่ะ
ค่ะ
ผู้เมีย
ค่ะ เราดูได้ไหมเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี้ยสังเกตได้ไหมอ่ะ
ตัวผู้เขาลายเขาจะเยอะกว่าเขาจะมีตรงสีข้าง
ค่ะ
มีตรงแก้ม
ค่ะงั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ที่อยู่หน้าเนี่ยค่ะข้างหลังนู้นตัวเมีย
ใช่ค่ะ ใช่ตัวเมียจะไม่มีตรงสีข้างก็จะไม่
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติจะไม่มีแก้มถ้าสี normal นะคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ด้วยค่ะคู่นี้ละคะ
อันนี้จะเป็นพาสเทลค่ะ
ค่ะ อันนี้ที่ไหนส่งประกวดคะเนี่ย
AP Bird ค่ะ
<laughs> เป็นของที่บ้านส่งประกวดนะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากี่คู่คะเนี่ย
มา2คู่แต่ว่าทั้งหมดเป็น7กล่อง
ค่ะ ค่ะ อันนี้สองคู่นี้เลยไหมถ้าใจแอนนี้อันนี้เข้ารอบหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น ใช่อันนี้เป็นเพนกวินค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นแพนกวินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเขามีแก้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพนกวินจะมีแก้ม
ค่ะ
ทั้งผู้ทั้งเมียแต่ว่าคนละสีกัน
ค่ะ
CFW เพศเมีย
ค่ะอันนี้ก็เป็น zebra giant
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเพศเมียนะคะ อันนี้เหมือนจะเข้ารอบมาแค่สองตัวนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขาวมากเลย
ค่ะ
นกเขาจะตื่นหน่อย
จะตื่นนิดนึงนะคะเนี่ย
อันนี้เป็น CFW เพศผู้ค่ะ
ค่ะ CFW ไว้นะคะ เพศผู้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกที่บ้าน
ค่ะ อ๋อ นี่ก็นกที่บ้านเหมือนกันเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีกี่ตัวคะเพศผู้ที่ประกวดวันนี้
วันนี้ มันแบ่งเป็นประเภทอะค่ะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยก็
อ๋อ อันนี้ก็มีตัวเดียวปะ
ใช่ อันนี้ส่งตัวเดียว
ค่ะ มาตัวเดียวนะคะ ค่ะ เอค่ะ รู้สึกจะมีเข้าประกวด เข้ารอบมากี่ตัวคะเนี่ย3ไหมคะเนี่ย 3ตัวนะคะ
3 ค่ะ
นี่ตัวที่1ค่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวที่2นะคะ ตัวที่2มาจาก
AP Bird ค่ะ
AP Bird นะคะ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ อันนี้ตัวที่3นะคะ
นี่จะเป็นสีฟอนค่ะ รวมหน้า
ค่ะ
เพศเมีย
เป็น ค่ะ เพศเมียนะคะนี่ค่ะอันนี้ที่บ้านได้ส่งประกวดด้วยไหมคะ
ค่ะ ส่งค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อ๋อ ตัวที่2นะคะ เนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ เข้ารอบมาด้วยนะคะ เนี่ย ต่อไปมาดูตัวที่3นะคะ รวมหน้านะคะ นี้เพศเมียนะคะ ฟอนนะคะ
ค่ะ
<laughs> ร้อง <laughs> ได้ยินร้องไหมคะเนี่ย ตอนนี้ร้องค่ะเนี่ย
อันนี้เป็นฟอนเพศผู้ค่ะ รวมหน้า
ค่ะ นี้เหมือนจะมี2ตัวนะคะ ที่ผ่านเข้ารอบมา อันนี้ก็จะเป็นเพศผู้นะคะ เพศผู้กับเพศเมียเขาต่างกันไหมคะ ฟอนลักษณะ
ต่างกันค่ะ ก็คือ
ตัวผู้จะมีแก้มไหมคะ
ใช่ มีแก้มค่ะ มีสีข้างเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เขาจะออกเป็นสีแบบว่าน้ำตาลเหมือนโอวัลตินนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นฟอนอะนะคะ
ค่ะ
ทั้งผู้ทั้งเมีย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแก้มดำค่ะ black cheek รวมเพศเมีย
ค่ะ ค่ะ แก้มดำเพศเมียนะคะนี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแต่ตัวนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ตัวนี้เขาเหมือนสีเขาจะ
อันนี้มันจะเป็นรวมสีค่ะ
ถ้าดูที่แก้มใช่ไหม ค่ะ อ๋อรวมส
รวมสีแต่ว่าเอาลักษณะที่แก้มใช่
ี แก้ม ค่ะ
อันนี้มันจะเป็น black bead
ค่ะ
แก้มดำ
อ๋อ
ส่วนอันนี้จะเป็น CFW แก้มดำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่ก็คือแก้มดำเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ ต่อไปเรามาดูเป็นการประกวดนกกะทินะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นรวมเพศนะคะ สวยนะคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นกะทินอกนะคะ ไม่ใช่กะทิไทย
ค่ะ อ๋อ เป็นนอกนำเข้า
ใช่ เพราะกะทิไทยคือเลี้ยงไม่ได้
ค่ะ ถัดมานะคะเนี่ย อันนี้ก็สวยอยู่นะคะ เนี่ย สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย อันนี้น่าเข้ารอบมาทั้งหมดแล้วล่ะค่ะเนี่ยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะนี้ค่ะ
เขาจะใหญ่กว่ากะทิไทยด้วยอะค่ะ
จะใหญ่กว่ากะทิไทยค่ะ
ใช่กะทิไทยมันเป็นนกคุ้มครอง
ค่ะ ต่อไปเรามาดูการประกวดนกกะทินะคะ ยูโรฟอนนะคะ อันนี้รวมเพศนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาจะเข้ามาตัวเดียวตัวนี้ไหมคะเนี่ย สวยมากเลยนะคะ เขาสวยกันคนละแบบนะคะเนี่ยใจแอนฟอนแล้วก็กะทิอะไรพวกนี้ของค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สวยนะคะเนี่ยรู้สึกจะเข้ามาตัวเดียวนะคะเนี่ย ต่อไปจะเป็นประเภท Creamino Albino นะคะ รวมเพศนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นนกกะทินะคะ สีรู้สึกจะเข้ามา3ตัวนะคะอันนี้ค่ะ
จับภาพยากมากเลยครับ
ค่ะ เขาจะตื่นเรานิดนึงนะคะเนี่ย วันนี้เรามาเจอนกสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเป็นประกวดนก star finch นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรวมหน้าเพศผู้นะคะ star finch นะคะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย
ดูเขาขนที่ตัวครับ
ค่ะ
ขนที่ตัวเขาจะมีเหมือนดาวอยู่อะครับ
ค่ะ
ใช่
ดูเลยครับขนที่ตัว
สวยมากเลยค่ะ star finch นะคะ อันนี้รู้สึกจะเข้ามา4เข้ารอบมา4นะคะเนี่ย ตื่นเรานิดนึงนะคะเนี่ย อันนี้รวมหน้าก็จะมีหน้าอะไรบ้างคะเนี่ย หน้าส้ม
หน้าส้มหน้าแดง
หน้าแดงหน้าเหลืองเหรอคะ ต่อไปเป็นนก long tail finch นะคะ อันนี้รวมเพศนะคะ รู้สึกจะเข้ามา2นะคะเนี่ย สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ long tail finch นะคะ Creamino Albino รวมเพศนะคะนี้ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ข้างล่างดูข้างล่างสิคะเนี่ย อันนี้ก็ขาวเลยค่ะ ตื่นนิดนึงนะคะเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นนกในกรงนะคะ ที่จำหน่ายนะคะเนี่ย ก็จะจำหน่ายกันตัวละ1,000นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปซูมดูกันใกล้ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ในงานก็จะมี ของทางร้านเขาเอามาจำหน่ายกันด้วยนะคะ นี้มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะเนี่ยตัวละ 1,000 นะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่คานาริโอฟาร์มนะคะเป็นฟาร์มมาจากที่ไหนคะเนี่ย
จ้ะ จากพัทยาจ้ะ
ค่ะ มาจากพัทยามาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ
ใช่จ้ะใช่
วันนี้มีนกอะไรมาบ้างคะเนี่ย
ของเราจะเข้าแข่งก็จะมี
ค่ะ
Gloster Corona
ค่ะ
แล้วก็ Gloster Consort
ค่ะ
ตัวนี้
Red Mosaic อันนี้ Gloster จ้ะ
ค่ะโอ้ตัวอ้วนตัวอวบมากเลยนะคะเนี่ย
อัน
ค่ะ
สีแดงก็จะเป็น Red Factor
ค่ ค่ะ
สีหน้าขาวแต้มก็คือจะเป็น red mosaic จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
มีจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะวันนี้
มีจำหน่ายด้วยจ้ะจำหน่ายไปเยอะแล้ว
ราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยค่าอย่างนี้
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ตัวละ 3,000 แต่ขายเป็นคู่ก็คู่ละ
ค่ะ
5,000 อย่างเงี้ยจ้ะจ้ะ
ค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็ยังสามารถต่อรองกันได้
จะต่อรองกันได้ลดได้1,000ถ้าเป็น Gloster ก็จะอยู่ที่ ตัวละ 5,000 ก็ 10,000 บาท
ค่ะ อันนี้เขาไม่ใช่หัวหมวกใช่ไหมคะ
จ้ะ อันนี้เป็น consort ไม่ใช่หัวหมวกหัวหมวกอยู่ตรงโน้นจ้ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเพศผู้เพศเมียนะคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ
นี่เป็นสายพันธุ์นอกไหมครับพี่
สายพันธุ์นอกใช่จ้ะ
ตัวใหญ่มาก
อันนี้คือ Gloster
ค่ะ
Gloster Consort แล้วก็ Gloster Corona ใช
ค่ะ
่
สวยมากเลยตัวอวบอ้วน
ใช่
ราคาเป็นไงบ้างคะเนี่ยพี่ สวยๆ น่ารักอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นสีพื้นๆก็จะอยู่ที่ คู่ละ 15,000
สีพื้นๆคือสี
สีขาวก็ขาวล้วนสีเหลืองก็เหลืองล้วนโดยที่ไม่มีแต้ม
ค่ะ ค่ะ
ใช่จ้ะ ถ้าเป็นหัวหมวกก็จะประมาณนี้จ้ะคู่ละ
ค่ะ
15,000เหมือนกัน
ค่ะ ซื้อแยกได้ใช่ไหมคะพี่
สีเราจะแล้วแต่
ค่ะ
ลูกค้าต้องการหมายถึงว่า ถ้าไม่เอาหัวหมวก ถ้าสมมุติว่าไม่เอาหัวหมวกเป็นตัวเมีย
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกเอาตัวผู้เป็นหัวหมวกเพื่อที่จะผสมพันธุ์อย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
หัวหมวกกับหัวหมวกไม่ได้
แล้วตัวผู้กับตัวเมียราคาเขาต่างกันไหมคะพี่
ราคาตัวผู้จะแรงกว่า
ค่ะ
นิดๆประมาณ 1,000
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เพราะอะไรอะคะ ตัวผู้เขาสีสวยกว่าหรือว่ายังไงคะ
เพราะว่าตัวผู้สามารถไปจับคู่ตัวเมียอื่นได้
ค่ะ
จ้ะ
ถัดมาตรงนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นกระรอกเหมือน Gloster เหมือนกันแต่เขาเป็นลายคล้ายๆกระรอก
ค่ะ
นกกระจอกอ่ะนกกระจอกใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นลายนะคะ
เป็นลายของเขากิน
ค่ะ ราคาเป็นไงบ้างคะเนี่ยกรงนี้
กรงนี้ก็อยู่ที่ อันนั้นก็จะอยู่ที่ 4-5 ได้
ค่ะ
ตัวกระรอก
4,500ใช่ไหมคะ ตัวกระรอกที่ไปเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ได้จ้ะใช่จ้ะ
แล้วอย่างสี
แต่ไม่ใช่หัวหมวกนะจ๊ะถ้าเป็นหัวหมวกจะอยู่ที่
ค่ะ
6-5 7-5 อย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ หัวหมวกก็ราคาจะสูงขึ้น
ใช่จ้ะหัวหมวกจะสูงขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเขาทำยากนิดนึง
ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ลังแชจ้ะ
ค่ะ สายพันธุ์ลังแชร์
เป็นนกที่เหมือนกับว่านกนายแบบอะจ้ะที่แสดงหนังด้วย
ค่ะ อา
ในคีรีบูนสายพันธุ์นี้จะแสดงหนังด้วย
ค่ะ
ผูกเนคไทอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โฮ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แล้วตัวเขาอวบๆอ้วนๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ให้อาหารไข่
ค่ะ อ๋อ บำรุงเขาด้วยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่จ้ะ
ค่ะ ราคาเป็นไงคะสำหรับกรงนี้
ลังแชก็จะคู่ละ 15,000เหมือนกันจ้ะ 7,500
ค่ะ
เท่ากับ Gloster ตัวใหญ่ๆด้วย
โอ้นี่ค่ะกอเตอร์ตัวข้างในใหญ่มากค่ะ
ใช่ ใช่จ้ะ
เนี่ยค่ะข้างในอ่ะ
อันนี้ใหญ่เต็มตัว
อ๋ออันนี้คือเต็มที่เขาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เต็มที่แล้วใช่
ค่ะราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยอวบอ้วนซะขนาดนั้นเลย
75,000จ้ะ
ค่ะ7,500
ใช่จ้ะ
ค่ะแล้วอย่างตัวแรกตัวนี้เท่าไหร่นะพี่ที่
7,500 อันนี้ก็7,500เหมือนกันอันนี
อ๋ออันนี้ก็ 7,500
้ เป็นรังแชร์ชื่อเขาจะเป็นรังแชร์
ค่ะ ลังแชร์
ใช่จ้ะ
ค่ะ
หมวก cinnamon อันนั้นก็ใช่เคสเหมือนกัน
อ๋อที่คู่กันนั่นเหรอคะ
ใช่จ้ะใช่
ตาอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนคะลูก
<laughs>
<laughs> อยู่นะตากับหน้าหนูอยู่ไหนกันคะเนี่ยทำไมน่ารักกันจัง
โอเค โอเค
โอ้ราคายังไงคะพี่
อันนี้คู่ละ25,000จ้ะ
ค่ะ โอ้ยไม่เห็นตาเขาเลยอ่ะ ตัวผู้ก็จะราคาสูงกว่าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่
ค่ะ
เพราะว่าตัวผู้ ลูกค้าสามารถเอาไปจับคู่ตัวอื่นได้
ค่ะ โหดูสิคะเนี่ยไม่เห็นตากันเลยนะคะเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็น red mosaic จ้ะ
ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะเนี่ย
อันนั้นเป็น red factor ลูกค้าฝากไว้
อ๋อตัวหน้าสุดเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่สีสดๆนะคะไปละค่ะ
ใช่จ้ะใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตัวนี้อะไรอะคะเนี่ยที่ยังเหลืออยู่
อันนี้ red mosaic จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ราคา ถ้าซื้อเดี่ยวก็อยู่ 3,000 ถ้าซื้อคู่ก็จะอยู่ที่ราคา
ค่ะ
5,000 บาท
เขาจะมีทั้งหัวหมวกและไม่หัวหมวกใช่ไหมคะพี่
ใช่จ้ะใช่แต่เวลา
ราคาต่างกันไหม
หัวหมวกจะเพิ่มไปอีก500
ค่ะ
จ้ะ ทุกสายพันธุ์หัวหมวกจะแพงกว่า
ค่ะข้างล่างนี้แล้วคะเนี่ย
อันนี้ Red Factor
ค่ะ
จ้ะแต่เป็นหัวหมวกเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เป็น Red Factor ที่มีหิมะเป็นจุดจุดจุด
อ๋อสวยมากเลยนะคะเนี่ย
จ้ะ
โอ้เยอะเลยอะค่ะเนี่ยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
จ้า
ค่ะที่ฟาร์มของพี่ก็จะมีแต่คีรีบูนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่นกคีรีบูน
ค่ะก็จะมีคีรีบูนหลายสายพันธุ์มากนะคะ
ใช่จ้ะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะฟาร์มอยู่ที่ไหนนะคะพี่
อยู่ที่พัทยาจ้ะ
ค่ะ
ทุ่งกลมตันหมัน18ไปตามแมปได้เลย
ค่ะ
เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 18 นาฬิกา
ค่ะ
จ้ะ
มีส่งให้ลูกค้าออนไลน์ต่างจังหวัดนะอ๋อส่งได้นะคะ
ส่งทั่วไทยจ้ะส่งทั่วไทยใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นในกรุงเทพก็จะได้วันต่อวันได้เลยแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะข้ามวัน
ค่ะ ค่ะ
ส่งตอนช่วงบ่ายก็จะได้พรุ่งนี้เช้าอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเยอรมันจ้ะ
ค่ะ
ราคาเหมือนกับ Factor ราคาอยู่ที่
ค่ะ
3,000 ต่อตัวแต่ถ้าซื้อเป็นคู่ก็คู่ละ
3,000
5,000 เหมือนกันจ้ะ
ค่ะถ้าเป็นคู่ก็ยังสามารถลดได้
สำหรับ คนที่จะเริ่มต้นเลี้ยงขอแนะนำ
ค่ะ อ่า
3 สายพันธุ์นี้เลยเพราะว่าเขาจะสตรองแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ใช่จ้ะ
ก็มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะสำหรับมือใหม่ก็คือ
มือใหม่เราแนะนำ
ค่ะ
Red Mosaic Red Factor แล้วก็เยอรมันเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติเรามีเยอรมันขาวด้วยแต่เราขายหมดแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูนะคะว่าคีรีบูนนะคะ ที่ได้รางวัลนะคะ นี้ก็จะได้รางวัลที่1แล้วนะคะ
ใช่ในแต่ละประเภทของคีรีบูน
ค่ะ ค่ะอันนู้นก็ที่1เหมือนกันนะคะเนี่ย ค่ะ
นี่สีสวยมากเลยครับ
ค่ะ ของแต่ละประเภทใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้างล่างก็มีนะคะนี่ค่ะ นี่ที่ได้ที่1ของคีรีบูนนะคะ ตอนนี้ที่ผลออกมาแล้วนะคะ สีนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเลื่อนไปทางซ้ายเลยค่ะเนี่ย ถัดมาตรงนี้ก็เป็น
อันนี้ก็ จะเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่หนึ่งของที่หนึ่งอีก
โอ้อันนี้เป็นที่1ของที่1อีกนะคะ เนี่ยดูป้ายเขาก่อนค่ะที่
จะเป็น Best in Show
อ๋อถ้วยใหญ่ไงคะที่เราไปถ่ายให้ดูตอนแรกอะนะคะค่ะ
เขาจะแยกเพศผู้เพศเมีย
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะได้เหมือนแบบว่า ถ้วยรางวัลใหญ่เลยนะคะ
ใช่ถ้วยรางวัลแต่ละประเภทด้วยแล้วก็ถ้วยรางวัลใหญ่ด้วย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่3นะคะอ๋อนี่ก็ที่1อยู่เหมือนกันนะคะค่ะ
ใช่
เดี๋ยวขอดูที่2ค่ะ ของคีรีบูนนะคะ
อันที่สามครับ
ค่ะ อันนี้ที่3ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ2ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ย ได้รางวัลที่1ของที่1ใช่ไหมคะนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ดูรางวัลสิคะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่กรงค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมการประกวดนกฟินกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย